อ้าวเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เป็นยังไงพี่น้อง ผลออกกันรางวัลแล้วแล้ว เลขออกหกแปดเจ็ดเลขล่างออกสามหกตัวเก่าตัวเดิม เป็นไงพี่น้องโชคมานกันบ่ผู้ใดพี่น้องโชคมานก็ดีใจนำเด้อ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มกะแอดก็ลงไปสองมือติด มือวันอาทิตย์ มือวันเสาร์ก็ลง วันอาทิตย์ก็ลงวันนั้นก็ก็ลงเนาะพี่น้องในกลุ่มนี่ นี่ ถ้าอยู่ใน YouTube ก็คือ ก็ลงต่องวดแล้วก็มาสรุปอีกเนาะพี่น้องเป็นในโชคมานกันว่าเข้า เลขวิ่งนี่แปดกับเก้าเน้นแปดก็เข้าแปดจับคู่นี่เข้าแปดเจ็ดตรงๆพี่น้องเข้าแปดเจ็ดตรงๆเลขมันออก หก แปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแปดเจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เอฟ ซี ถ้าอยู่ในกลุ่มมัน ก็ไปก็ไปเบิ่งในกลุ่มไล่เบิ่งอยู่ในกลุ่มก็ได้เพราะว่าลงสองมือ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขี้โชคมานกันอยู่ดอกเอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งว่าสำนักไหนเขาอันนี้เพชรพารวยก็คือ เลขวิ่งเข้าแปดจับคู่เข้า แปดเจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดตรงๆเป็นไดมานบ่ ส่วนของพ่อแต้มเลขล่างเขา เลขวิ่งเขาเด้อพี่น้องเลขวิ่งเขาสามเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อแต้มเลขวิ่งเขาที่สาม ส่วนบนของพ่อแต้มก็ให้สามบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อพี่แปด แปดพ่อแต้มบ่จับโอ้อันนี้ล่างเนาะ พ่อแต้มเลขวิ่งเขาอยู่เด้อพี่น้อง เลขวิ่งล่างเขาอยู่ ของช่างคมนี่ ของช่างคมนี่เขาแตะเลขวิ่งเลขวิ่งเขาสามเนาะ อย่างนอกเนาะ อ่ะพี่น้องจะอ่านหอดใส่เนาะ สายเรียกเขาของสร้างคมเขาตะเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของหมูเพิ่นก็บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์กับหนึ่งบ่เขา ศูนย์กับหนึ่งบ่เขาของหมูเพิ่นก็เลย ของปูสามแปดกับบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อของปูสามแปด หลุดพี่น้องหลุดหลุด เอาขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลขมีเขาไม่หลุดของปูสามแปดบ่เขา โอ้ยเลขเพิ่นเขามาตั้งสี่งวดหางวดมักหอดเจ้าของหลุดเนาะพี่น้องเนาะบางแหน่บางแหน่ จะได้ขอโทษพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นเข้ามาทุกงวด มาเบิ่งพอจำใจดีโอ้ยพอจำใจดีไหมพอจำใจดีหลุดเนาะพี่น้อง พอจำใจดี พอจำใจดีงวดนี้ไม่เข้าหลุด เอาเลขมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้อง ปู่ฤาษีวังจอกหลอกกระลุดพี่น้อง โดนๆค่อยไปกระบัดบ่เขา ของพ่อวิชัย บนวิ่งศูนย์บ่เขาพี่น้องว่าแน่จับคู่ให้ศูนย์เจ็ด ล่างกับบ่เขาของพ่อเพิ่นก็เลย พ่อวิชัยกับบ่เขา ของปูเจ็ดสอง ของของ ของปูเจ็ดสองพี่น้องเบิ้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 งมาครบบน แต่ว่าปูจับบ่เขามาครบบนเบิ้งเบิ้งพี่น้องเห็นบ่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเห็นบ่ มาครบบนเห็นบ่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปูจับคู่บ่ถือนี่มาครบบนเลขหาตัวนี่เข่าดินี่ นี่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เห็นบ่นี่ ปูเจ็ดสอง อันนี้เลขล่าง เลขล่างบ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ เลขสาม มีแต่สามตัวเดียวบ่มีหก เบิ่งเนี่ย สามเก้าแล้วว่าสันนาคิดว่าสามหกปูก็เลย นี่ของปูสามแปดให้ตองวดว่าเขา ของเซียนเทพโอ้ยเนาะ ไปจับเบิ่งแหน่ตัวเน้นแม่สามแปดสามหาแม่ แต่ว่าเลขวิ่งเข้าสามอยู่เด้อพี่น้องเด้อเซียนเทพเลขวิ่งเข้าสาม เลขดับบนล่างดับหนึ่งก็อยู่เด้อพี่น้องเซียนเทพอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนเทพดับอยู่เด้อ ของเซียนผาสุก เซียนผาสุก มีแต่แปดเก่า เซียนผาสุกไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของปูสว่างเลขวิ่งเข่าเจ็ดโอ้ยปูสว่างเข่าแล้วพี่น้อง ปูสว่างเข่าอีกแล้ว ปาดปูสว่างงวดวันที่ งวดวันที่สิบหกมีนาบัดเข่าสามสองตรงๆงวดนี้เข่าตัวกลับเป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้องบุ้ย เข่าตัวเน้นของปูพร้อมปูเน้น ปูเน้นศูนย์ สองกับเจ็ดแปดปูปูสว่างเข่าแล้วพี่น้องเข่าติดต่อกันล่ะ แต่ว่า เอฟ ซี บ่เบิ่งดอก เอฟ ซี มิตรปัดหนี เข่าตัวเน้นพร้อมเห็นว่าเลขสองคู่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกมีนาของปูกับเข่าสามสองตรงๆงวดนี้เข่าตัวกลับเข่าตัวเน้นพร้อม แต่ว่า เอฟ ซี บ่ใครเบิ่งดอกมีแต่ปัดไก่ อาจารย์สลองนี่ บนวิ่งหกกับเขาที่พี่น้องหกอยู่หลักร้อยก็ได้นี่ วิ่งหกนี่กับเขาอยู่นี่มาเบิ่งล่าง ล่างกับวิ่งหกก็ได้อีก ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างถ้าวิ่งเนาะพี่น้องแต่จับคู่ว่าเขา แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลย เลขวิ่งของอาจารย์สลองเอา ของอาจารย์ไก่สามหกหกสามมานำกันบัดจับคู่บ่จับเนาะ เป็นตัวเน้นพร้อมมึงดูพี่น้อง ของอาจารย์ไก่เห็นว่าเขาตัวเน้นพร้อมจับคู่บ่เขา แต่ว่าหลักสิบเห็นบ่มาบ่หลักสิบ อืมสามมาหลักสิบเห็นบ่หลักสิบบนล่างเห็นบ่มาสิบมาสาม มาสาม หกนี่บนไปอยู่หลักร้อย แล้วก็มาหลักหน่วยล่างแต่ว่าสามนี่มาหลักสิบ หวยซ่อง วี ไอ พี เข่าหกเด้อพี่น้อง เลขวิ่งเลขวิ่งเข่าหกอยู่หกอยู่หลักร้อยก็ได้ ล่างนี่วิ่งศูนย์บ่เข่า หวยซ่อง วี ไอ พี เลขวิ่งเงินล้านป้าดเลขวิ่งเงินล้านพี่น้องเอ้ยล่างอย่างเดียวบ่เคยมานำกันจ้าเถี่ย มองดู สี่ปีมานำกันงวดเดียวคือสองหก บาดนี้ปีหกแปดมานำกันอีกแล้วพี่น้องป้าดเป็นรอบแรกนะ สี่ปีมานำกัน งวดแรกได้พี่น้องได้สามหกนี่ล่างอย่างเดียวเห็นบ่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลขวิ่งเงินล้านน่ะ หวยซ่อง วี ไอ พี บ่เข่าพี่น้องเข่าแต่เลขวิ่งแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นอยู่นี่ เลขมันออกกันแปดเจ็ด มึงเนี่ย แต่เลขวิ่งเข่าอยู่หวยซ่องมาแดง นี่พี่น้องมาเบิ่งอันนี้บาดนี้ เลขมีที่มาบนล่างเห็นบ่เลขวิ่งเข่าสาม บัดหกสามสามหกกันบ่จับเด้ เข้าตลอดไปไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ บอกแล้วพี่น้องบอกอยู่ เลขในตารางบ่เคยหลุดนี่เห็นบ่นี่ เลขในตารางบ่เคยหลุดเลยเห็นบ่ เลขมีที่มา จากว่าจากงวดนี่จนเริ่มเลขในตาราง บ่เคยหลุด งวดวันที่สิบหกบ่จับคู่เขาอยู่หกสามตรงๆงวดนี้บ่เข้าเข้าแต่เลขวิ่ง ของพอสวยเลขวิ่งบนวิ่งหกได้อยู่เนาะพี่เนาะโอ้ย พอแต้มเขียนผิดเพิ่นให้นี่เพิ่นให้บนวิ่งหกกับเขาอยู่มันวิ่งล่างก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จับคู่แม่เจ็ดหกเลขออกแปดเจ็ด ของพอสวยเลขวิ่งเข้าหก เซียนตาทิพย์เลขวิ่งเข้าหกจับคู่บ่เขา เลขวิ่งเข้าหกเขาตัวเน้นอยู่พี่น้อง โอ้ยเพิ่นว่าสามหกก็ได้เพิ่นแต่เพิ่นบ่จับว่าเลขตัวเก่าเจ็ดสามก็จับ ของพ่อย่าพ่อเขา พ่อย่าพ่อเขา ของปูใช่ เลขวิ่งเข่าแปดพี่น้อง บนนี่เข่าแปดล่างนี่ให้สี่บ่เข่า เลขปูใช่นี่เลขวิ่งเข่าได้พี่น้อง ของแม่แหล่อันนี้ล่างนี่ หากับหนึ่งบ่เข่าได้พี่น้องเด้อห้ากับหนึ่งไม่เข้า ของแม่แหล่บ่เข้า บน บนนี่ก็บ่เข้าเนาะพี่น้องบนบ่เข้าตัวกันตัวร่องก็บ่เข้าตัวเน้นก็บ่เข้า มาเบิ่งเลขดับบนล่างเพิ่นเห็นว่าหกสามสามหกดับบ่อยู่พี่น้อง แต่ว่าบนวิ่งหกกับเขาอยู่นี่บนวิ่งหกเขาอยู่นี่แต่ว่าเลขดับมันบ่อยู่ เลขดับบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนหยวน ของเซียนหยวนเลขวิ่งนี่ มาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะพี่น้อง ของเซียนหยวนนี่เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องของเซียนหยวนเข้าตัวร่อง หลักร้อยบ่เข้า หลักร้อยบ่เข้าแต่ว่าจับคู่เข้าหกสามสามหกนี่ ของเซียนหยวนนี่เข้าพี่น้อง เลขวิ่งเข้าบนเข้าล่าง นี่ ปูศูนย์เจ็ดสายตัดแม่นบ่พี่น้อง ตัดหกสามแม่นบ่หกตัดหกสามสามหกแม่นบ่เป็นเน้นหกหนึ่งคน เป็นไงตัดฝีมือบ่ตัดตัวใดออกตัวนั้นสายยา ของปูขุนเลขวิ่งเข้าที่เจ็ดเข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเน้นแต่จับคู่บ่เข้า เลขวิ่งเข้าตัวเน้น เลขลับ เลขลับล่างอย่างเดียวเข้าสามเด้อพี่น้องแปดไปขึ้นบน เข้าที่สาม จับคู่บ่เข้า ปูขอนแก่นแปดกับเก้า เลขวิ่งเข้าตัวล่อง เลขวิ่งเข้าตัวล่องจับคู่บ่เข้าพี่ระวังแปดเก้าเฮ้ เลขออกแปดเจ็ดบ่เข้าพี่น้องแต่เลขวิ่งเข้า ปูสี่ห้า วิ่งแปดกับเก้าเข้าแปด จับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งเข้า สูตรพิชิตความรวยเพิ่น อันนี้ปูเฒ่าบ่เข้าได้อพี่น้องปูเฒ่าบ่เข้า เลขกัน เลขพ่อมึกแดงพี่น้องเบิ่งในเด่นเด่นมาแต่สามตัวเดียวเด่นมาที่สาม จับคู่เบิ่งเนี่ย เพิ่นให้เป็นบนล่างสามแปดสามเก้า กลับหัว บักหกตีลังกา เอา เอา ของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์บ่เขาเนาะพี่น้องหลุด เสี้ยนขาดปัด หลุดหมดบ่เขาเสี้ยนขาดปัดกับบ่เขา สำนักได้เข้าสำนักได้หลุดกะตามคือเก่าได้อพี่น้องเด้อบอก เอฟ ซี ข้อสำคัญนี่คือ ของเพชรพารวยนี่ผู้ใดอยากเบิ่งนี่เข้าไปเบิ่งในกลุ่มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาในกลุ่มมาเบิ่งก็ได้นี่ เอา งวดวันที่สิบหก เมษายนเฮาก็ตามกันต่อนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม